กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับและในเดือนนี้เดือนกรกฎาคมครับน้องโยม
ค่ะ
ช่วงแกะประเด็นจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองก็มีหลายๆโครงการนะครับและวันนี้อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจคือโครงการวิปัสสนากรรมฐานเพื่อถวายพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส
อืม ค่ะ
วันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยทางรายการนะครับได้รับความเมตตาจากทางด้านของดรพระมหาสั้นที ธีระสั้นยะโมรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระเนกสามัญศึกษาปัญญาทีปะวิทยานุสรณ์นะครับและก็อีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือท่านสิทธิชัยไทยเจริญในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีรวมแกะประเด็นในประเด็นสำคัญในวันนี้ครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ค่ะ นมัสการค่ะสวัสดีทางอำเภอด้วยค่ะ
สวัสดีท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องไปถามทางด้านของพระอาจารย์นะครับว่า เอ๊ยายแนะนำสำนักการศึกษาพระปริยัติธรรมพระเนกสามัญศึกษานิดหนึ่งคือคือคืออยู่ที่ไหนผันพรือครับ
ค่ะ
คือ การศึกษาของคณะสงฆ์เนี่ยนะครับก็ ที่เรียกว่าแผนกสามัญศึกษานี่เป็นเป็นการศึกษาที่เปิดโอกาสก็เรียกว่าเอา ความรู้ทางศาสนามาจัดในรูปแบบของสามัญ ก็คือเปิดโอกาสให้เยาวชนนี่ได้ได้เรียนพุทธศาสนาแล้วก็ควบคู่กับ กลุ่มสาระทั้งแปดกลุ่มสาระก็คือว่า ทั้งแปดกลุ่มสาระของเหมือนกับทางโลกทุกอย่าง
ค่ะ
โดยจัดตั้งเป็นโรงเรียนมีสำนักการศึกษาตอนนี้
อืม
ถ้าว่า เทียบเท่าก็คือเทียบเท่าระดับกรมก็อยู่ที่วัดชูจิตซึ่งมีประธานนี่เป็นพระ เป็นพระภิกษุแล้วก็ดูแลโรงเรียนทั่วประเทศสี่ร้อยแปดโรงเรียน
อืม
ค่ะ
มีโรงเรียนนี่ถึงสี่แปด
สี่ร้อยแปดโรงเรียน
อืม
เปิดซ่อนระดับได้ถึงไหนอาจารย์
ระดับมหนึ่งถึงมหก ระดับพระเดชสามัญโดยก็เรียกว่าสกัดความรู้ทางพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกมาอยู่ในรูปแบบของหลักสูตรแล้วก็
อ๋อ อืม
ควบคู่กับกลุ่มสาระทั้งแปดกลุ่มสาระทางของทางโลก
ค่ะ
อืม
มีสี่ร้อยแปดโรงเรียนทั่วประเทศแล้วก็ ในภาคใต้นี่มีอยู่ยี่สิบเอ็ดโรง
อืม
โดยมีสำนักงานเขตการศึกษาของภาคใต้ในเขตสองเหมือนกับสำนักงานเขตพื้นที่เขตสอง
ค่ะ
ใน
ก็ขึ้นเขตท่องเขตพื้นที่เหมือนกัน
เขต เขตสองต่างหากของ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 โรงเรียนนี้โดยเฉพาะ
อ่า
อื
อ๋
แล้ว
ม
อ
ก็ ในสุราษฎร์ธานีมีสี่โรง
ครับ
ค่ะ
นะอยู่ที่ชัยยาวัดพระบรมธาตุ ในเมืองกับวัดวิภาวดีกัน วิภาวดีการรังสิตที่ข้างขายแล้วก็วัดชโลกศิลารามนาซานแล้วก็ โรงเรียนปัญญาธิปาวิทยานุสรณ์นี่ตอนนี้ตั้งอยู่ที่วัดสันติไมตรี
อ
อื
เจริญพื
ม
ม
รครับ
ครับอ๋อ
ค่ะสี่โรงในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะทีนี้การก่อตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ยนะคะมีความสำคัญต่อการศึกษาพระธรรมวินัยพันพรื้มั้งคะ
สุราษฎร์ธานีครับ ก็คือว่า ถ้าเราจะเรียนคือการเรียนของ คณะสงฆ์นี่มันมีสามแผนกตอนนี้
ค่ะ
อืม
เราจะเห็นว่า เราเรียนการที่จะเรียนพุทธศาสนานี่ต้องเรียนจากพระไตรปิฎก ซึ่ง แผนกที่หนึ่งที่เราจะเรียนคือเรียนพระไตรปิฎกโดยตรง
ค่ะ
อืม
พระไตรปิฎกที่จริงๆอยู่ในรูปภาษาบาลีก็จะมีพระภิกษุสามเณรเนี่ยไปเรียนบาลี แปลบาลีโดยตรงจากพระไตรปิฎกซึ่งที่เราเราก็สอบปริญญา
อืมครับ
ปริญญาหนึ่งถึงเก้าที่ว่า
ครับครับ
ที่ว่าปทเก้าที่เขาเรียกพระมหานั่น
อืม
ค่ะ
แผนกที่หนึ่ง แผนกที่สองก็คือเอา ความรู้ในพระไตรปิฎกมาจัดเป็นหลักสูตรก็เรียกหลักสูตรนักธรรม
อืม
นักธรรมทำศึกษาที่ก็สอบทำศึกษาตรีโทเอกหรือว่านักธรรมชั้นตรีโทเอกนั่นหลักสูตรหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็หลักสูตรที่สามก็คือเนี่ยปริยัติสามัญกับปริยัติสามัญก็คือ
อืม
เอาความรู้พุทธศาสนามาจัดเป็นหลักสูตรควบคู่กับ แผนกสามัญเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนที่เขาเรียกว่าขาดโอกาสทางการศึกษา เพราะว่าความเลื่อมล้ำทางการศึกษาของเราเนี่ยคือเด็กเยาวชนกลุ่มนี้ที่มาเรียนนี่คือว่าเขาเรียกว่า หลุดกรอบหลุดหลุดระบบ
อืม อืม
นะส่วนมากครอบครัวแตกแยก บ้านยากจนแล้วก็อยู่กับคนเฒ่าคนแก่แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษาปกติได้ไม่มีใครดูแล
อืม ครับผม
อืม
อืม
ไม่มีใครดูแล
ครับ
ก็ต้องเอามาบวช
บวชก็เรียน
นะมีคนต้องบวชแล้วก็เรียนหนังสือ
อ่า
ก็เรียนเป็นระดับมัธยมทุกอย่าง
ค่ะ
อ่า ถ้าจะไปไส้ปกติได้ใช่ไหมถ้าจบไป
นะ ก็คือสามารถที่จะสมมติออกกลางคันกลับไปอยู่ข้างนอกกลับไปเรียนมัธยมข้างนอกได้ปกติ
ได้ปกติ เออจบก็ไปจบมาเลยได้ปกติเหมือนนี่
ได้ปกติครับ
ค่ะ
นะครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับ
ได้ปกติเจริญพร ครับ
ค่ะ
มาที่ทางด้านของอำเภอกันบ้างนะครับทางด้านอำเภอเมืองท่านอำเภอเราได้สนับสนุนเรื่องนี้ผันพืชบ้างครับ
เรื่องของ โรงเรียนปริยัติธรรมนะครับในอำเภอก็ ในวัดธรรมมาก่อนนี้แยกอยู่สองสาขาตอนนี้ก็มารวมกันที่ โรงเรียนปริยัติธรรมที่ ที่ตั้งของวัดสันติไมตรีเดิมครับมีอาคารท่านที่พร้อม
อ๋อ ครับครับ
ก็จะได้ใช้ที่นั่นพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมะแก่ พระภิกษุสามเณรและประชาชนต่อไปอำเภอราชการก็ส่งเสริมครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีงามที่จะได้ใช้ท่านที่ใช้แล้วก็พระ วิทยากรพระอาจารย์ของเราหลายๆวัดก็มีความพร้อมนะส่งความรู้ที่ว่ามี มีคุณวุฒิมีประสบการณ์แล้วก็ มี สถาบันการศึกษาเกี่ยวกับสงฆ์นะวิทยาลัยสงฆ์ต่างๆก็เมื่อมีท่านที่ที่เป็นส่วนรวมที่จะเผยแผ่ธรรมะแก่ประชาชนทั่วไปเนี่ยทางราชการเราก็ส่งเสริมช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนประชาชนมาสนับสนุนในกิจกรรมที่ทาง
ครับ
โรงเรียนได้จัดขึ้นนะครับส่วนภาคเอกชนภาครัฐมาช่วยสนับสนุนในด้านต่างๆนะครับ
อืม อ๋อตอนนี้ย้ายมารวมกันแล้วอยู่ที่ ที่วัดสันติ
วัดสันติไมตรี
ครับปันปลื้มบ้างครับที่วัดนี้ตอนนี้
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะเพิ่งย้ายมาสี่เดือนคือโรงเรียนนี้นี่
อืม
มีการก่อตั้งโรงเรียนปัญญาธิปานี่มีตั้งมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ก่อนชื่อว่าโรงเรียนวัดกรวดอยู่ที่วัดกรวดกาญจนดิษฐ์
อืม
นะแล้วก็ย้ายไปไล่ทีแล้วก็เผื่อความเหมาะสมเผื่อการ ปรับปรุงแล้วก็ตอนนี้มาที่วัดสันติไมตรีอาคารพุทธยาลัยโดยท่านรักษาการเจ้าวาดวัด
ครับ
สันติไมตรีท่านกรุณาให้สถานที่คืออาคารพุทธยาลัยทั้งหมด เพื่อที่มาอยู่ที่สันติไมตรีนี่เพื่อรองรับ การเข้าโครงการของสมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพ
ครับ
พอโรงเรียนนี้นี่เป็นโรงเรียนภาคใต้นี่มีทีเดียวตอนนี้ที่เสนอเข้าโครงการเป็นโครงการในอุปถัมภ์ของ กรม สมเด็จพระเทพเพราะว่า
เทพ
ค่ะ
ถ้าภาคเหนือภาคอีสานในโรงเรียนนี้นี่คือว่า เป็นโรงเรียนที่มีความสำคัญมากนะเพราะว่าสมเด็จพระเทพท่านก็เสด็จไปแถวภาคเหนือภาคอีสานท่านก็จะใช้เป็นโรงเรียนของฉันคือโรงเรียนชายแดนกับโรงเรียนประหยัดสามัญเนี่ยก็มีโครงการต่อไปก็จะมีโครงการปลูกผัก
อืม ค่ะ
โครงการอะไรต่างๆแปลงผัก
อืม
แล้วก็มีผลงานของเด็กตอนนี้
ครับ
ตอนอยู่บางกะยารามก็มีงานผ้าทอมือจากลูกจาก
อืม
ซี่ลูกจากแล้วก็ มีกิจกรรมต่างๆที่ให้เด็กได้ได้ได้ฝึกฝีมือ
ครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้ก็ได้เป็นที่โรงเรียนไม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะมาเรื่องสำคัญนะครับเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลนะครับก็ยัดไปที่ท่านนายอำเภอ
อืม ค่ะ
สามารถจะจัดโครงการนะครับอ่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะครับเพื่อถวายพระราชกุศลเนี่ยโครงการนี้เป็นเรื่องท่านนายอำเภอครับ
ค่ะ
ครับที่มาของโครงการนี้ก็เริ่มต้นโดยโรงเรียนประหยัดธรรมนะครับแผนกสามัญศึกษา รวมกับ ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็โดยการดำเนินของสำนักพุทธศาสนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้ จัดโครงการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานขึ้นเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ที่จะ ให้พระภิกษุสามเณรตลอดจน พุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับนักเรียนนักศึกษาประชาชน จะได้มีโอกาส มาร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลและก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
ค่ะ
แล้วก็ ทุกฝ่ายมีความพร้อมโดยทาง พระโดยเฉพาะ พระมหาสัญญานะครับก็จะได้ นิมนต์กราบนิมนต์พระวิทยากร จาก ที่เรามีอยู่ต่างๆนะครับทั้งในประเทศและก็ ในระดับส่วนกลาง มาเป็นพระวิทยากรในการที่จะให้ผู้เข้า
อืม
ฝึก
ครับ
วิปัสสนากรรมฐานในครั้งนี้นะครับจะได้ ศึกษาโดยตนเอง
ค่ะ
อืม
ศึกษาธรรมะโดยตนเอง
ครับ
แล้วก็ฝึกวิปัสสนา ฝึกสมาธิในการที่จะ นำไปใช้ในชีวิตในภายภาคหน้าในชีวิตปกตินะครับเพราะนั้นก็สามารถที่จะ
ค่ะ
รองรับได้ผู้ที่เข้าเรียนในประมาณไม่ไม่น้อยกว่าสองร้อยคนนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
ระยะเวลาก็สามวันเป็นระยะสั้นถึงสะดวกสำหรับทุกคน
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้สามวัน
อืม
ท่านที่ที่ปฏิบัติธรรมที่ศึกษาก็อยู่ที่
ครับ
ศูนย์วัฒนธรรมนะครับที่โรงเรียน
ปัญญาธิปะวิทยานุสรณ์
ครับ
ครับ
อาคารวิทยาลัย
ถึงก็อยู่ไกลชุมชนอยู่ที่ตำบลคุ้นทะเล
ค่ะ
ครับ
ผู้ที่จะมาศึกษาก็จะใช้ศูนย์ที่นี้ศึกษาธรรมะและเดินทางสะดวก ไม่ไกล แล้วก็ระยะเวลาก็ระยะสั้นซึ่งทุกคนสามารถที่จะมารวมกิจกรรมได้นะครับเพื่อที่จะได้
ค่ะ
ศึกษาธรรมะแล้วก็ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคลยิ่งในปีนี้นะครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
ทีนี้ต้องเรียนถามพระคุณเจ้าค่ะว่ากิจกรรมในโครงการนี้มีอะไรมั่งคะ
ก็ ที่ได้เตรียมการไว้คือโครงการนี้ใช้ชื่อว่าโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นการนำรองก็คือว่า วัดนี้ทางโรงเรียนนี่ตั้งใจว่า คือวัดสันติไมตรีนี่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเราทราบกันดีว่าเคยเป็นสถานที่ที่รุ่งเรืองมากในเรื่องการอบรม ผู้บริหารในการอบรมเยาวชนเมื่อก่อน เราก็จะใช้โครงการนี้เป็นปฐมฤกษ์ในการที่จะจัดกิจกรรมซึ่งจะมีในครั้งต่อๆไป
อืม
ให้โรงเรียนได้ได้เข้ามาในการอบรมเยาวชนเข้าขายเช่นเข้าขายลูกเสือก็มีเตรียมสถานที่ กิจกรรมในครั้งนี้เริ่มต้นใช้ชื่อว่าโครงการปฏิบัติพัฒนาแต่ว่าก็จะเน้น ในทางฝ่ายบ้านเมืองก็จะมี ทางฝ่ายบ้านเมืองสาธารณสุขมาให้ความรู้เกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บให้การปฐมพยาบาล แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกยาเสพติดอะไรต่างๆแล้วก็ มีวิทยากรที่เป็นพระก็ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยสงฆ์สุราษฎร์ธานีของมหาจุฬา แล้วก็คณะสงฆ์จังหวัดชุมพรแล้วก็มี อาจารย์ดร พระมหาจันยาสุทธิยาโนเจ้าวัดวัดพุทธปัญญาเมืองโพมนาแคลิฟอร์เนีย
ครับ
นะท่านก็จะมา มา เป็นวิทยากร
อืม
ให้ความรู้ทางทางด้านศาสนาแก่เยาวชน
ค่ะ
ครับเอาละครับโอกาสนี้ขอให้ท่านนายอำเภอได้เชิญชวนนะครับ
เจริญพรครับ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจได้เข้าร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับก็ถือเป็น โอกาสเหมาะที่ว่าทุกท่านที่ตั้งใจจะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมเนี่ยได้ใช้โครงการนี้ครับเป็นพื้นฐาน ท่านจะเป็นว่าว่า พระวิปัสสนาจารย์ครับแล้วก็ วิทยากรที่ทางโครงการได้เตรียมไว้นั้น ล้วนแต่ เป็นพระที่ที่ว่าจะพร้อมที่จะให้ความรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติแก่แก่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเพราะนั้น ก็เชิญชวนครับเพราะว่า สะดวกท่านที่ที่พักก็สะดวกนะครับทางสำหรับพระภิกษุสามเณร สำหรับประชาชนทั่วไปก็มีแยกชายหญิงนะครับการเดินทางสะดวกก็พร้อมด้วยการดูแลเรื่องอาหารอะไรต่างๆนะครับตลอดสามวัน ท่านถีก็อยู่ใกล้กับชุมชนท่านเดินทางไปมาสะดวกเพราะนั้นเนี่ยไล่ทันทีคิดว่า ยากยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ไปศึกษา ธรรมะหรือไปธรรมด้วยตัวเองโอกาสนี้ถือว่า สะดวกที่สุดนะครับที่ท่านจะได้ใช้โอกาสนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราชาวพุทธทั้งหลายจะได้แสดงออก ในการที่ ความแสดงความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพิเศษยิ่งนะครับโอกาสพระพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพระองค์ท่านนั้นทรงสนพระทัยต่อ การเผยแผ่ธรรมนุบำรุงพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับนะครับ
ผมอะไรคนนี้แหลงข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นหมดแล้วนะครับต้องก็ขอบคุณในความเมตตานะครับของดรพระมาสั้นนะครับนะรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับแผนกสามัญศึกษาปัญญาทีปวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีนะครับและก็ท่านสิทธิชัยไทยเจริญในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับกราบนมัสการครับขอบคุณครับ
ค่ะ